GPS มันเดสรตี โลกเฮาวันนี้ต้องมี GPS โอ้ย ให้อย่ามาเงืดใบ้เงืดแง่ว มันไปอยู่หาตายอย่างไก่ใบ้ไก่แง่ว ซ้อหาอย่างใดก็บ่ปะเนี่ย
โอ้ จ่มอะหยังล้ำเหลือไอ้เหิน
ก็ขับรถซ้อหาบ้านไอ้เป็งนะกะ บ่ฮู้ว่าไปอยู่ลืบไหน ซ้ออย่างใดก็บ่ปะเนี่ย
โอ้ แล้วไปอยู่ไหนมาล้ำเหลือ หยังมาล้าสมัยเนี่ย ฮู้ก่อว่าบ่าเดี่ยวเนี่ยเปิ้นใจ๊ GPS กั๋นแล้วนะ
โอ้ แล้วมันคืออะหยังเรน GPS เนี่ย
มันก็คือเครื่องนำทางเนี่ย ผมก่ำลังซื้อมาใหม่ๆ เหมือนกั๋น ก็ว่าจะเอาไปลองใจ๊อยู่เหมือนกั๋นไอ้เหิน
เออ อันก็เข้าทางอะกะ ฮะ อันคิงก็มาทดลองใจ๊รถอ้ายเนี่ย ปะ คิงไปส่งอ้ายไปบ้านไอ้เป็ง
โอ้ ปะ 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 ปะ
เออ ปะ โอ้ แล้วมันใจ๊อย่างใดเนี่ยเรน
ก่อนอื่นเนาะ เฮาก็ต้องเลือกโหมดมันก่อนนะ อ๋อ จะเอาโหมดหยังพ่องเนี่ย มีตึงสี่ห้าโหมดก่อนเนี่ย ผ่อลอ
อันคิงลองเอาโหมด 1 อ๋อ
โหมด 1 ก่อนเนาะ นี่โหมด 1 โหมดคนสวยเนี่ย ลองฟังดูเนาะว่าเสียงจะม่วนว่างใดเนาะ
เออ
ลองดูอ่ะ
สวัสดีเจ้า โหมดคนสวยเจ้า
เออ เสียงก็ม่วนดีเว้ย เอา ลองโหมดอื่นนะ เลื่อนไปแหม
โอ้ ยังบ่ปอใจ๋เตื้อ ลองฟังโหมด 2 บ่ นี่โหมดคนเฒ่านะ ลองดูเนาะ คนเฒ่าเป๋นใดเนาะ อ่ะ
โหมดคนเฒ่าเด้อ
โอ้ บ่เข้าไหวกะ เลื่อนไปแหม มันเลื่อนไปแหม ฟังแหม
เสียงมันแค่เฒ่าไปแต๊ โหมด อ๋อ โหมดตี้ 3 นี่น่าสนใจ๋เนอะ
โหมดหยังวะ
โหมดกะเทยนะ
<laughs> ลองฟังดูบ่ะ
โอ้ย ที่ตื่นตา อ่ะ ลองดู
อ้าย รู้แล้ว มีหยังหื้อรับใจ๊เจ้า
โอ้ โหมดนี้แห่นลงไปบ่เฮ้ย ปะ เลื่อนไปแหม
โหมด 4 ครับ
อะหยังเนี่ย
โหมดตุ๊เจ้า
โอ้ ให้เดี๋ยวเข้าท่า ฟังดู
ให้เดินทางดีเนาะ อ๋อ ลองดูโหมดตุ๊เจ้าครับ อ่ะ ดู
เออ เจริญพรญาติโยม
โอ้ บ่เข้าไหวแล้ว บ่ให้มันเป๋นทางก๋านแล้ว ไปเอาเลื่อนไปแหม เลื่อนไปแหม
โอ้ ไอ้มันเหลือโหมดสุดท้ายแล้วนะเนี่ย โหมด 5 เนี่ย
เออ ลองฟังดูป่ะ
โหมดมาตรฐานเนาะ ลองดูเนาะ มันเป๋นใดเนาะ ชอบก่อนเนี่ย อ่ะ
สวัสดีครับ เรากำลังนำพาท่านไปสู่บ้านไอ้เป็งครับ
โอ้ย เอาเสียงเนี่ยบ่าเรน
ฮะ
เสียงมันได้มาตรฐานดีบ่เฮ้ย
โอ้
แล้วมันฮู้ด้วยนะว่าเฮาจะไปบ้านไอ้เป็งเนี่ย
ตกลงเอาเสียงนี้กะ
เอาเสียงเนี่ย เสียงเนี่ย
อ๋อ เอาเสียงเนี่ยเนาะ
โอเค
เสียงมาตรฐาน
GPS มันเดสรตี โลกเฮาวันนี้ต้องมี GPS
ขณะนี้คุณกำลังขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด
โอ้ แต่ไก๋เหิน ขับเวยมันพอนะ ขับจ๊าๆ หน่อย GPS มันเตือนฮะเนาะ
โอ้ แล้วมันฮู้ได้อย่างใดวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ จ๊าๆ หน่อยแล้วกั๋นเนาะ
เออ เออ เออ
เจื้อมัน เจื้อมัน
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
โอ้ มันลวกแต๊ลวกว่าบ่เฮ้ยเล่น
โอ้ แต่
คุณกำลังออกนอกเส้นทาง
โอ้ ก็มันบอกให้เลี้ยวซ้ายให้ก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วเหรอมันจะว่าออกนอกเส้นทางแหมเนี่ย
คิงจะไปเถียงหากะ
โหเที่ยงก็มาได้อย่างใดเนี่ย
โอ้ยใจเย็นๆนี่เหินลองฟังมาเห็นสักหน่อยกะ
เออ
อีก300 เมตรให้เลี้ยวขวา
โหเลี้ยวขวาหม้อ
ขวาไปเลยขวาไปเลยตามมันบอกนะกะ
ตรงไปอีกสักจำล่ำให้เลี้ยวซ้าย
โอ้เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวามันจะเป็นได้เจื้อหรือว่าเลน
เจื้อหากะ
โอ้ก็เจื้อมันกะ GPS มันกำลังนำทางเอาเนี่ยไอ้เหินก็โอ้ยเนาะ
เออ
อีก200 เมตรให้เลี้ยวขวาแหมกำ
เลี้ยวขวาหม้อ บ่าเจื้อมันบ่า
ขณะนี้ท่านกำลังวนกลับมาที่เดิม
แฮว่าแล้วแฮก็ว่าศาลพระภูมิเนี่ยแฮอย่ามาหันเจือมาเจือเงา
โอ้อันนี้
วนปิกมาที่เก่าติ๊กติ๊กปิดปิดปิด GPS ขี้แน่เลน
คิงจะฟังปิดหาป้อคิงหยัง
โค้งได้ไปป้อครับป้อเฮ้ยแฮว่าเปลี่ยนโหมดเลยบ่เฮ้ยถ้าบอกเปลี่ยนแล้วให้อย่าบุกขว้างแล้วเนี่ย
โอ้กะเปลี่ยนโหมดใหม่ป่ะโอเค
GPS มาเดสรตี โลกเฮาวันนี้ต้องมี GPS
อ่ะไอ้เหินผมเปลี่ยนโหมดเฮือเนอะเปลี่ยนเป็นโหมดตู้เจ้าละกันโหมดที่4เนาะ จะได้จุ่มใจใจจื้นใจเย็นพ่องอ่ะใจเย็นใจเย็นเนอะอ่ะโหมดตู้เจ้าเอ้า
เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย
โอ้สาธุครับครับครับนมัสการครับพระคุณเจ้าครับ
เออสาธุบ่ะ
กรุณาไปนั่งที่อาสนะ
โอ้เล่นไอ้ยังบะอาสนะเนี่ย
อาสนะก็คือว่าเป็นที่นั่งเป็นบอนนั่งเข้ากันนั่งกันแล้วเหรอประเดี๋ยวนี้
เสร็จแล้วกรุณารัดประคตด้วย
แล้วประโคตรเนี่ยอย่างฮะหมอ
อันเนี้ยคาดเข็มขัดคาดเบลนะเข็มขัดน่ะ
เออ
เขาคาดอะไร
อัญเชิญเกียร์ว่างมาประจำพรรษาที่เกียร์หนึ่ง
เนี่ยใส่เกียร์หนึ่งเนี่ยเข้าเกียร์หนึ่งไปเลยเหินเหยียบมิด
โยมอาราธนาพวงมาลัยขับธุดงค์ไปข้างหน้า
กำพวงมาลัยมันเหยียบมิดมิดเหยียบเต็มที่เหยียบไปเลยเหินไป
โยมกำลังขับรถเกินความเร็วที่กำหนดให้เดินสายกลางด้วย
เกาะเส้นกลางถนนไว้บ่ะ
เออน่ากะเดินทางสายกลางอย่างที่อาตมาเพิ่นว่านะกะโอ้ยเหินระวังรถตั้งหน้า
ลบ
โอ้ย
โยมกำลังออกนอกเส้นทาง
เขาหาลบรถก็บอกว่าหาออกนอกเส้นทางอยู่มันจะเจือได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เออน่าเชื่อพระไก่เหินเพิ่นเป็นตุ๊เจ้าก็เกาะตีนใจข้าพระเหลืองเพิ่นไปกะว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ใจเย็นๆฮะยายเล่น10 ล้อ
ฮะ
กุศลธรรมา กุศลธรร
เล่น
มา
GPS กี่เนี่ย จะปากับมาตายแล้วเนี่ยโอ้